เหมือนสายใหม่ไหมคะ
อืม ย่อย
อ่าก็ขอสวัสดีทักทายพี่น้องทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง มาพอกันช่วงนี้ก็เดินทางต่อครับพี่น้องผมโอ้ยพี่น้องไอ้บนนี้มาหลงทางคักหลงทางเนี่ย
หลงแล้วหลงอีกค่ะ
โอ้ยเบิดมือเลยครับพี่น้องเลย
หลงแล้วหลงอีก
อ๋อโธ่หลงคักพี่น้องหลงคักหลงแน่มือนี้สามรอบสี่รอบ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าครับคุณนะครับพี่น้องบ้านอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับผม ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับพี่น้องอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็จะถึงแล้วนะครับผม
เอาไปจักหน่อยนะยาย
อ่ะ เรื่องบรรยากาศการเดินทางครับพี่น้องบ้านนี่
แล้วยัง หอมหอมดี
เอ้ยพี่น้องเลย
หอมพอดีหอม
บ่ได้มา
เอาพอละ
นี่วัดวัดเหรอไม่เป็นวัดแม่
บ่ได้มาสิบกว่าปีครับพี่น้อง
หอมลองดมดิ หอมดี
อร่อยอ่ะ
ไม่ได้มาสิบกว่าปีครับผม
แมงวันเข้ามาได้ไงก่อน
มารอบนี้โอ้โหหลงทาง
หญิง
เอ้ยพี่น้องเอ้ยยังคักคักคัก
ลงได้ลงดี
หลงทางคักหลงทางเนี่ย มาสามขั้นเพิ่นหนีจากบัดเลยครับพี่น้องเอ้ย
ลง
โอ้ยข้าเจ้ามา
ตอนแรกเหมือนจะไปพร้อมกัน
มาแล้วแลนหนีจากกันพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับผมบัดนี้ใกล้แล้วครับผมใกล้จะถึงแล้ว อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับผม เหลืออีกบ่ไกลแล้วครับพี่น้องผมบัดนี้ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องยังได้ ไกลถนนไกลมากครับพี่น้องเส้นทางไกลนะครับผม ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางครับผมเพราะวิ่งเร็วก็บ่ได้นะครับผม ขับรถกับสายตาบ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้องมากก็ได้ ก็มีเรื่องจำเป็นจังต้องมาจริงๆก็บ่อยากมานะครับพี่น้องเพราะว่าครับบ่มีเรื่องจำเป็นจริงๆก็ บ่อยากเดินทางไกลนะครับผมเพราะว่า อายุหลายแล้ว นะครับขับรถกับสายตาก็บ่ค่อยคือเก่า นะครับอ๋อตึ๊พี่น้องรถหลาย มีแต่รถ
รถพ่วงแม่จักรยานเนี่ยโอ้ย
รถพ่วงรถอันนี้ก็ทั้งนั้นเลยครับพี่น้องอ๋อตึ๊
รถใหญ่
เบาเบาขี่กัน รถส่งของรถส่งผลไม้นะ มาเอาผลไม้
มาผู้มานำจนเครียดครับพี่น้องมื้อนี้ จนเครียดหนักเลยเพราะว่า <laughs> หลงพาหลงทางดูแห้งหลงทางไวมาก
เขา
คนติดตามมากก็จน
โดนแล้ว
เครียดเลยครับผม ตอนนี้ก็ เข้าสู่เส้นทาง จุดหมายปลายทางแล้วครับพี่น้องผม
ก็แล่นเล่นน่ะ
เอออีกบ่ดนก็ถึงแล้วนะครับผม
โบโบแดงย่า
เขา
บัด
ไอ้นี่เป็นหอเดี๋ยวนี้เนาะ
ใจเย็นๆผู้เพิ่นไปอีกสองขั้นก็คือสิถึงแล้วครับผม เออ ไปไปครับพี่น้อง
โอ้
เดินทางกันต่อครับผม จุดหมายปลายทาง
หามึงเส้นทางไอ้นี่ก็แน่นภาษาเลย
<laughs> อำเภอวังจันทร์นะครับผมอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผม
จางค่ะ อะไร มันก็ถูกเหมือนกันค่ะ
พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้
อีเรีย
ทรหด นะครับผม ยักหลงไปทางไหนกลับรถมาจากทางไหนรอบครับพี่น้องก็จะถึง
ไอ้ยายตกสงกรานต์มาตรงไหน
มีหน่อยมีหน่อยพาหลงทางมา
แม่อย่าพูดถึงเด็กตกปาก
เอ อ ครับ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 พี่น้องเอ้ย ครับทีนี้ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องจังไดก็ฮอดอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเส้นทางก็บ่คุ้นปานใดครับพี่น้องมันบ่ค่อยคุ้นปานใดนะครับ
โรงเรียนวัดบ้านเขาหินซ้อน
บ่ค่อยถนัดเส้นทางเพราะว่า บ่ได้มาสิบกว่าปีนะครับบ่ได้มาสิบกว่าปี
เกือบยี่สิบ
มาครั้งนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดๆเลย
หลง
ไล่ไปเตี้ยอยู่น้ำริด
สิบกว่าปีนะครับผม
สิบสองปี
ประมาณสิบสองปีนะครับบ่ได้เดินทาง กลับมารอบนี้โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ลืมหมดแล้วค่ะ
สมองเสื่อมเบิดเลย
ลืมหมดเลยค่ะ
หลงไปหมด
เออสมองเบลอไปเบิดเลย
สมองก็เสื่อมตาก็บ่เห็น
นะครับ ตาก็บ่ดีนำล่ะเพราะว่าอายุก็หลายแล้วครับผม ตามสังขารนะครับพี่น้องเฮ็ดจังไดล่ะ
ก็เวลาผ่าน
อ่ะจังไดก็ค่อยๆไปครับพี่น้องผม เออ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ชลบุรีระยอง ไปครับพี่น้องเดินทางต่อบ้านนี้ อ่ะพี่น้องบ้านนี้ก็เมื่อถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมจุดหมายปลายทาง วันนี้ครับผม มางานขาวดำกับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยกว่าจะมาหอดมาถึง ค่ำครับผม หลงทางไว้สักเท่าใดรอบ อ่ะผลสุดท้ายก็หอดจุดหมายปลายทางเรียบร้อยครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่วัดนะครับผมอยู่ที่วัดนะครับผม ญาติพี่น้อง แขก ทั้งไกลทั้งไกลครับผมเพิ่นมาร่วมกันเต็มไปเบิดครับพี่น้อง พวกน้อง ลูกหลานมาร่วมกัน นะครับผม จากหลายทิศหลายทางครับพี่น้องเนี่ยตอนนี้อยู่วัดนะครับผม มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมบ้านนี้ นี่ครับญาติพี่น้องก็มาร่วมกันอยู่นี่นะครับผมเนี่ย เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องป๊าดเถอะกว่าสิมาฮอดมื้อนี้ เบิ่ง ตะเว้นจนตกดินครับพี่น้องบางทีล่ะเบิ่งท้องฟ้าอากาศนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาตั้งแต่ออกจากบ้านนี่ครับพี่น้อง แต่ก็ตกปล่อยๆครับผมมานำทางเบิ่งท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศตอนค่ำๆครับผม นี่ครับบรรยากาศภายในงานนะครับผมเป็นงานขาวดำ อ่าของพี่สาวแม่บ้านครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยกว่าจะมาหอดมาถึง เมื่อยแอ่เล่พี่น้องเอ้ย หลงทาง พี่พี่น้องเอ้ยมาบ่เคยหลงทางคักปานนี้จักเทื่อ มานำกันสามคันครับพี่น้อง หลงบัดสู่คน ต่างคนต่างหลงแตกไปคนละทิศละทางครับพี่น้อง มาพ้อกัน ท่านกันอยู่พี่แหละครับพี่น้องหน้างานไป นี่ญาติพี่น้อง ลูกหลานน้องนุ่งเพิ่นมาเบิดครับพี่น้องผม ก็เป็นกะซัก เพิ่นก็เป็นป้าของพ่ออุบลครับผมเป็นพี่สาวของแม่บ้านนะครับ นี่แม่นเบิดเลยครับพี่น้องมีแต่ น้องนุ่งลูกหลานนะครับเครือญาติเพิ่นนะครับผม บรรยากาศภายในงานนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นการสวดพระอภิธรรมนะครับผมสวดอภิธรรมนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมงานครับพี่น้องเตรียมงานอยู่ นี่กลุ่มนี่ก็คือน้องนุ่ง พวกน้องพวกลูกพวกหลานครับผมนี่มาอยู่นี่แม่นบัดเลยครับพี่น้องนี่ตระกูลใหญ่ครับผม มาจาก บ้านพ่ออุบลก็มาหลายคนครับพี่น้องวันนี้มานำกันหลายคนนะครับ มาจากกรุงเทพแน่ ระยองแน่ครับผมตรงนี้ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับผมเนี่ย ถึงบรรยากาศตอนนี้ตะเวนกำลังตกดินครับผม นะก็ถือว่าเป็น อันว่าถึงจุดหมายปลายทางโดยความปลอดภัยครับผมโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็เลยเอาบรรยากาศพี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับผมช่วงระยะเดินทางมาถึงครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ นะครับผมบุญเอกกับพี่น้องโชคดีมีความสุขสุขุทุกคนครับผมเดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม